มีคอมเมนต์ถามมาว่าให้สอนอัพเฟิร์มแวร์ในเลนส์ Viltrox หน่อยครับ วันนี้เราเลยมาอัปเดตเฟิร์มแวร์เลนส์ Viltrox ให้ดูกันนะครับ ก่อนอื่นนะ เสียบสาย ยู เอส บี นะครับ ทางด้านท้ายเลนส์ Viltrox ก่อนนะครับ แล้วก็ต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับ พอเราเสียบ ยู เอส บี เข้าคอมแล้วนะครับ ก็จะมีโฟลเดอร์เด้งขึ้นมานะครับ เป็นไดรฟ์ D นะ กดเข้าไปดูได้เลยนะ ว่าเป็นเวอร์ชันซอฟต์แวร์ล่าสุดหรือยัง ตอนนี้จะเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์สอง นะครับ กดเข้าที่ Google Chrome แล้วพิมพ์คำว่า Viltrox กดเข้าไปที่เว็บไซต์เขาได้เลยนะครับ แล้วมาเข้าที่ Support แล้วมาเข้าที่เลนส์แล้วเลือกหาเลนส์ที่เราต้องการอัปเดตได้เลยนะครับ วันนี้ผมเอาเลนส์ ห้าสิบหก เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด แอล อี มาอัปเดตนะครับ ก็เลือกเวอร์ชันล่าสุดได้เลยนะครับ เวอร์ชันล่าสุดตัวนี้จะเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์สี่ ดาวน์โหลดมาได้เลยนะครับ เปิดดูได้เลย แล้วก็แตกไฟล์ได้เลยนะครับ พอแตกไฟล์เสร็จแล้วโฟลเดอร์เขาจะขึ้นมานะครับ ก็กดเข้าไปดูได้เลย ทีนี้เราก็เปิดมาสองไฟล์เลยนะครับ มาของตัวเลนส์ อันนี้เป็นวิธีแบบง่ายๆเลยนะ ของตัวเลนส์แล้วก็ของที่เราอัปเดตใหม่ เราแค่ลากลงไปที่ตัวเลนส์นะครับ แล้วก็รอจนกว่าจะเสร็จ ก็มาเปิดดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้ก็จะเป็นเวอร์ชัน V หนึ่งจุดศูนย์สี่ แล้วนะ ก็สามารถเอาเลนส์ไปใช้งานได้เลยนะครับ เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆ ง่ายใช่ไหมล่ะ ถ้ามีคำถามอะไรคอมเมนต์มาด้านล่างได้เลย สวัสดีครับ